มาสี่คนสั่งผักจานเดียวเหรอคะ
ทำไมล่ะคะ ร้านนี้มีกฎเหรอคะว่าห้ามสั่งแค่เนี้ย
เปล่าค่ะ แต่สั่งแค่นี้จะกินอิ่มกันเหรอคะ
นั่นมันก็เรื่องของพวกฉันเป็นแค่พนักงานอย่ามาเสอะได้ปะ
เฮ้ยมึง แต่กูว่าก็จริงอย่างที่เขาพูดนะ สั่งแค่เนี้ย กินคนเดียวยังไม่อิ่มเลย
เออ นั่นดิ น้ำยังไม่ทันร้อนอะของหมดแล้วมั้งเนี่ย
นั่นดิ มีของแค่เนี้ย เราจะกินกันยังไงให้อิ่มอ่ะ
โอ๊ยเลิกถามดิ ลืมไปแล้วเหรอว่ามากับใคร อีดาวค่ะ นี่ หมูสไลด์ ไส้กรอกลูกชิ้น เฮ้ย
เฮ้ย
มาม่า และยังมีผักจุกๆเลยเว้ย กูเตรียมมาครบละ เป็นไงล่ะ
เชี่ย
ครบมาก ดาวนี่มึงคิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
แน่นอนสิ สมองสมองสมอง หัดใช้บ้างนะพวกมึงเนี่ย ดูแล้วจำ จำแล้วนำไปใช้ มุกเนี้ยกูใช้บ่อยแล้ว
แต่ขอถามอย่างหนึ่งนะ ถ้าจะพกมาขนาดเนี้ย แล้วเราไม่ไปทำกินกันที่บ้านอ่ะ มากินที่ร้านทำไม
นี่มึงโง่ปะฮะ กินที่บ้านเนี่ยเราก็ต้องเก็บจานล้างเองอะสิ แต่ถ้ากินที่เนี่ย ไม่ต้องเปลืองไฟ ไม่ต้องเปลืองแก๊ส อยากได้อะไรเนี่ยก็แค่เรียกอีพนักงานคนนั้นมา เห็นไหม ไม่ต้องเก็บไม่ต้องล้าง สบายดีออก
อีดาว มึงไม่กลัวเขาด่าเหรอวะ
ด่ามาก็ด่ากลับสิคะ ไม่แคร์ แล้วพวกมึงจะถามมากทำไมเนี่ย จะกินไม่กินอุ้ยกูหิวแล้ว เอาไป ช่วยกันเด็ดผักด้วย อุ้ยน้ำเดือดแล้วเนี่ย ว้าว นี่
นี่คุณลูกค้า ห้ามนำอาหารข้างนอกเข้ามาทานในร้านสิคะ
ทำไมล่ะคะ อาหารร้านคุณเนี่ย ฉันก็สั่งมาแล้วไง นี่ไง แล้วของที่เหลือเนี่ย พวกฉันจะพกอะไรมาด้วย มันก็เรื่องของพวกฉัน
ทำแบบนี้มันไม่แฟร์กับทางร้านนะคะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานอีก
แล้วไหนล่ะคะป้ายห้ามเอาอาหารข้างนอกเข้ามาทานข้างในไหนล่ะคะ ไม่เห็นจะมีเลย
ก็ตั้งแต่เปิดร้านมานะคะ ไม่เคยเจอลูกค้าแบบพวกคุณไงคะ
เอ่อเมื่อกี้ผมสแกนสั่งอาหารเพิ่มไปแล้วครับ
ไอ้พบนี่มึงโง่ปะใครบอกให้มึงสั่งฮะอาหารที่กูเตรียมมามันก็เยอะมากพอแล้วนะ
นี่ คุณลูกค้าคะ คุณรู้ไหมคะ ว่าคำพูดและการกระทำของคุณนี่มันน่าเกลียดมาก ถ้าไม่มีเงินมากินที่ร้านอ่ะ ก็ไปทำกินกันที่บ้านสิคะ จะมาเป็นภาระของคนอื่นทำไม โอ๊ย วันเนี้ยถือว่าทำบุญแล้วกันค่ะ
หืมไอ้พนักงานนี่กูจะไม่มากินร้านมึงอีกแล้วมึงจำไว้เลยกูขอให้ร้านมึงแจ๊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 ง
ห้ามมันดิ